ช่วง Madame Tuang Cuisine สนับสนุนโดยแมคคอมิกเครื่องเทศคุณภาพ
ช่วง Madame Tuang Cuisine ค่ะ เมนูในวันนี้ค่ะ โอ้โห Madame Tuang ต้องเป็นขวัญใจอาม่าอาอึ้มอากงอาป้าแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเมนูนี้ค่ะ ชื่อว่าหัวปลาเผือกหม้อไฟค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูของชาวจีนค่ะ โดยเฉพาะจีนแต้จิ๋วนะคะ ตึงหนังเกี้ยแบบ Madame Tuang นี้นะคะ จะต้องสืบสานเจ้าเมนูหัวปลาเผือกหม้อไฟให้คุณผู้ชมรุ่นหลังๆต่อไปอีกค่ะ เจ้าเมนูหัวปลาเผือกหม้อไฟแบบนี้ ตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแถวเยาวราชหรือว่าตามร้านอาหารที่สไตล์แบบจีนๆเนี่ยก็ยังพอหาได้อยู่นะคะ แล้ว Madame Tuang ก็มีแฟนคลับสอบถามมานะคะว่าอยากได้สูตรหัวปลาเผือกหม้อไฟเนี่ยทำอย่างไร เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะทำให้ดูกันเลยค่ะ หัวปลาเผือกหม้อไฟนะคะ สามารถที่จะใช้หัวปลาได้แบบหลากหลายอย่างค่ะ จะเป็นหัวปลาจีนค่ะ หรือว่าส่งฮื้อก็ได้นะคะ ค่ะวันนี้ขอใช้เจ้าหัวปลากระพงเนี่ยแหละค่ะ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เราก็มีหัวปลานะคะ แล้วก็มีเผือกนี่แหละค่ะ เผือกแก่นี่นะคะ จะดูได้ค่ะ เห็นเส้นใยชัดเจนเลยค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้สำหรับหัวปลาหม้อไฟค่ะ คือเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นปลาตาเดียวนี่แหละค่ะ ที่เรียกว่าทีโป้ค่ะ เอามาย่างไฟค่ะ พอย่างไฟเสร็จแล้วเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราจะต้องเตรียมเผือก ถ้าเผือกเนี่ยเราต้มลงไปแบบนี้ค่ะ เผือกของเราก็จะทำให้น้ำแกงเนี่ยขุ่นคลักแล้วก็ไม่อร่อยค่ะ เพราะว่าเผือกจะเละ วิธีแก้ไขเผือกเละเนี่ยค่ะ คุณผู้ชม เราเอาเผือกนี้ค่ะ แห้งๆค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นโตๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะไปเผือกไปทอด ให้ผิวข้างนอกเขาอะค่ะ เกรียมเล็กน้อยก่อนค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ เราก็เอาเผือกลงทอดค่ะ ในระหว่างที่เราทอดเผือกนะคะ ตอนนี้มาทำน้ำมันหอมเจียวค่ะ ใส่น้ำมันลงเล็กน้อยค่ะ ใช้น้ำมันพืชนี่แหละค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะเราเจียวไว้เล็กน้อยแค่นี้พอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวที่เหลือเอาไว้โรย เราจะทอดให้เผือกของเราเนี่ยมีความเกรียมค่ะ สีของเผือกเนี่ยจะออกสีน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ต้นหอมเจียวเริ่มมีความหอมค่ะ สีประมาณนี้พอแล้วค่ะ เอาลงเลย เทใส่ชามเก็บไว้เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ค่ะ เผือกทอดของเราค่ะ ก็สีเกรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จะสังเกตได้ว่าตัวขอบข้างนอกค่ะของเผือกค่ะ จะมีความแข็งของเจ้าเผือกเกิดขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาที่เราเอาไปลงในน้ำแกงค่ะ เขาก็จะไม่เละค่ะ เอานะคะ ตอนนี้ก็พักเผือกไว้ก่อนค่ะ หัวปลานะคะ สะเด็ดน้ำให้แห้งค่ะ ลงไปทอดค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ค่ะ เราก็ทอดหัวปลา เรียกว่าพอให้ผิวข้างนอกของเจ้าปลาเนี่ยเกิดเป็นผิว ไม่งั้นลงไปในหม้อค่ะ ก็จะเละเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้คือเขาก็ยังไม่สุกนะคะ สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ เครื่องของเจ้าหัวปลาเผือกหม้อไฟค่ะ เราจะต้องมีขิงค่ะ คุณผู้ชมเราใช้ขิงแบบนี้ค่ะ หั่นเป็นแว่นสักสองแว่นค่ะ เราตบให้ขิงพอแตกแบบนี้ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ทุบพอให้แตกแบบนี้ค่ะ กระเทียมค่ะ ตอนนี้ค่ะ หม้อดินของเราค่ะ เริ่มร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ เราจะเอาขิงกับต้นหอมของเราค่ะ ลงไปผัดให้มีความหอมก่อนค่ะ กระเทียมค่ะ ตอนนี้ค่ะ เริ่มมีความหอมของขิงต้นหอมและก็กระเทียมขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่น้ำสต๊อกไก่ค่ะ ตามด้วยเจ้าทีโป้หรือว่าปลาตาเดียวแห้งนี่แหละค่ะ หม้อหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมใช้ครึ่งตัวก็พอค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ อันนี้คือซีอิ๊วขาวค่ะ พริกไทยค่ะ เกลือเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ ต้มให้เขาเดือดสักครู่ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ค่ะ น้ำซุปของเราค่ะ ก็เดือดแล้วค่ะ คุณผู้ชมเราสามารถที่จะใส่เจ้าหัวปลาลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็เผือกค่ะ ปิดฝาค่ะ แล้วก็ต้มให้เดือดอีกครั้งค่ะ สักประมาณ ห้า นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ น้ำซุปรสชาติกลมกล่อม เค็มๆ หอมๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องมีตัวนี้ค่ะ น้ำมันต้นหอมเจียวค่ะ โรยลงไปค่ะ อันนี้ค่ะ โอ้โห เพิ่มความหอมได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ปิดไฟค่ะ ต้นหอมซอยค่ะ ขึ้นช่ายซอยค่ะ นำเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เมนูหัวปลาเผือกหม้อไฟค่ะ หรือว่าภาษาจีนเรียกว่าหือเถาโลค่ะ รับรองค่ะ ถูกใจอากงอาม่าอาอึ้มอาซิมเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ Madame Tuang ภูมิใจนำเสนอค่ะในรายการ Madame Tuang Food Celeb ค่ะ